ใช่ อันนี้เป็นอุโบสถหลังเก่านะครับ สี่ร้อย กว่าปีแล้วก็นะครับ อยู่ในกรมศิลปากรนี่ก็เข้ามา ทำการอนุรักษ์แล้วนะครับ ช่วงหลังนี้ก็จะไม่ได้เปิดให้เข้าแล้ว ใครมีโอกาสมารีบเข้ามาสักการะนะครับ พระประธานด้านในอุโบสถเก่านะครับ ครับ จะเห็นเรื่องของสถาปัตยกรรมนะครับ โบราณ สี่ร้อย กว่าปีนะครับ หลวงพ่อ สมปรารถนานะครับ วิหาร สี่ร้อย ปี พระพุทธ มหาจักรพรรดินะครับ ที่อยู่ด้านบนในวัดโบสถ์นะครับ ปู่เทียนนะครับ
เดินทางไกลก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจ้ะ
ที่วัดโบสถ์นะครับ
นั่นแหละจ้ะตั้งจิตอธิษฐานดีๆจ้ะเชิญเลยจ้ะโยม กราบไหว้หลวงปู่เทียนเชิญด้าน